ทั้งสองคนครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ค่ะเป็นไงบ้างวันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วค่ะซีรีส์
ก็ เหนื่อยมาเยอะมาก
อืม
จริงๆค่ะ แล้วก็พอวันนี้ได้บวงสรวงแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเหมือนมันฮีลใจด้วยเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเรามาทำมาถึงขนาดนี้แล้ว แล้วเราเหนื่อยมามากๆแล้วก็ เรามาถึงจุดนี้แล้วทุกอย่างมันก็คือแบบ perfect แล้วทุกอย่างมันหายเหนื่อยหมดเลยจากที่แบบทั้งเครียดทั้งเหนื่อยทำ แบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอเราเห็นแบบทุกคน feedback ต่างๆ เราแบบ happy มากเราเหมือนความเหนื่อยมันก็คือแบบหายไปหมดเลย
แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ จากที่ลง teaser แล้วก็ trailer ไปก็ feedback ดีมากๆเลยแบบมีคนรอติดตามชมตลอดเลยอย่างนี้แล้วก็พอมาบวงสรวงรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบ เกือบจะก้าวไปในขั้นที่แบบว่าทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบกำลังจะเผยออกสื่อแบบจริงจังแบบจริงๆแล้วค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะแบบว่าก้าวไปด้วยกันขนาดนี้แล้วใช่
ชาวเน็ตเขาว่ายังไงบ้างคะความจิ้นนี้ ชาวเน็ตเขาว่ายังไงบ้าง
ความจิ้นความจิ้น ความจิ้นของคู่เราเออชาวเน็ตเขา
อ๋อ จิ้น
ความจริง
มีแบบมาบอกว่ายังไงบ้าง
แบกเราหรือยัง
อ๋อ
จริงๆจริงๆแอบคุยกันมาหลายรอบมากๆเพราะว่าในเรื่องหนูเป็น queen ที่ดุแล้วก็ น่าเกรงขามมากแต่ในชีวิตจริงคนที่ดุและน่าเกรงขามที่สุดคือ
อืม วันนี้
คนนี้เลยค่ะเขาจะคอยจัดจานคือ
เออ
จัดจานนะ
จัดการทุกอย่างให้แบบคอยดูแลทุกอย่างให้เพราะหนูเป็นคนไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่จะมีพี่เหนือคอยแบบว่าแตงกวาตรงนี้ตรงนี้นะแตงกวาอย่าลืมอันนี้นะจะคอยแบบว่าจัดการทุกอย่างให้แบบเป็นคนดูแลส่วนตัวเลย
แต่ตอนนี้เขาดูแบบเป็นสายอ้อนเรามากกว่า อันนี้คือ character ใช่ไหม
ใช
คือ character อ่ยู่
ถ้าไม่ keep character ก็คือน่าจะกรีดการ์ดอยู่ตอนนี้
ใช่จริงๆถ้าไม่ได้ keep character นี้คือแบบว่าแตงกวาจะกลายเป็น3 ขวบไปเลย เพราะว่ามีคนเคยใช่จริงๆมีคนแบบเคยลงเวลาเราอยู่กับที่บ้านใช่ไหมคะแบบว่าคุณพ่อคุณแม่เขาจะเลี้ยงเราเป็นแบบว่าลูกสาวแล้วก็จะเป็นแบบเป็นเด็กสาวที่อยู่ที่บ้านแต่พอมาอยู่ที่กองมาอยู่กับโบนิตาปุ๊บ
อืม
character เราจะเป็นอ่ะเราต้องคอยปกป้องเขาแหละจะไม่ใช่แบบว่าจะไม่ใช่ลูกสาวตัวน้อยของที่บ้านแล้วอะไร
พอ cut ปุ๊บบนิตาเหนือกลับมาดูแลแตงกวาเหมือนเดิม
สลับ character กันเลยใช่
แล้วอย่างเรื่องทำการบ้านล่ะคะเห็นว่านี่ก็เป็นเรื่องแรกด้วย กว่า
ใช่ค่ะ เรื่องทำการบ้านคือ บทค่อนข้างที่จะ หนูเป็นนักแสดงหลักใช่ไหมคะก็คือ จะเข้าเกือบทุกฉากของแต่ละตอนเลยค่ะจะเยอะมากๆหนูไม่เคยอ่านบทหรืออ่านแบบอ่านหนังสือที่ต้องจำเยอะมากขนาดนี้ก็ทำงานแบบทำการบ้านเต็มที่มากๆเพราะว่า ไม่อยากให้เสียแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบไม่อยากให้ที่กองแบบเสียเวลากับเราว่าเรารู้สึกว่าเกรงใจพี่ๆที่เขาแบบว่าคอยแบบทำเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามทำการบ้านให้เต็มที่มากๆ
แล้วของ
แล้วก็การบ้านก็คือบางทีก็คือจะแบบว่ามาอยู่ด้วยกันด้วยแล้วก็แบบ มาลองต่อ dialogue หรือว่าดู feeling ดูอารมณ์อะไรแบบนี้ด้วยกันเพราะก็คือด้วยความที่เป็นเรื่องแรกของน้องด้วยรวมถึงก็เหนือก็นับว่าเป็นเรื่องแรกของเหนือเหมือนกัน แล้วก็คือการที่ได้ทำการบ้านด้วยกันแล้วก็มันทำให้เราเหมือนยิ่งแบบ close together ด้วยกันด้วย
พอเข้าไปในกองก็จะแบบว่าง่ายขึ้นในการทำงาน
สนิทกันมากขึ้น
ใช่
ใช่
และอย่างฝั่งเหนือล่ะคะเพราะว่าต้องทำการบ้านนะทั้งในฐานะนักแสดงแล้วก็ในฐานะผู้จัดด้วย
คือ <laughs> อยากจะบอกว่าคือเหนื่อยมา
อืม
กแบบมากๆแล้วคือตอนแรกอะค่ะวันที่เปิดกล้องวันแรกอะ ตอนนั้นน่ะคือเหนื่อยมากแล้วตอนนั้นยังแยกไม่ออกคือเหมือนแยกตัวเองไม่ออกว่าเอ้ยตอนเนี้ยเรากำลังเป็นนักแสดงนะเราไม่ใช่ผู้จัด แล้วก็คือจะแบบมึนๆก็เลยวันนั้นนะพอถ่ายวันแรกไปเนาะก็คือเหมือนต้องกลับไปที่บ้านแล้วก็เหมือนมานั่งแบบ เหมือน feel เหมือนนั่งสมาธิแล้วก็แบบว่า เออตอนเนี้ยเหนือแบบเรียกว่าอะไรเหมือนมีหมวกหลายใบนะซึ่งเราก็ต้องใส่ทีละใบในการที่พอเรากำลังจะเข้าซีนโอเคตอนนี้เราเป็นนักแสดงเราฟังผู้กำกับเราทำงานแต่พอในมุมที่เรากลับมาเป็นผู้จัดเนี่ยเราก็จะโอเคเราก็จะมีการไปเช็คงานไปดูหน้ามอนิเตอร์บ้างว่าโอเคเหนืออยากได้แบบนี้นะเหนือขออันนี้เพิ่มได้ไหมหรืออะไรแบบนี้เราก็ต้องแยกแยะให้มันขาดจริงๆไม่งั้นพอเราไปแสดงมันจะกลายเป็นว่าเราจะกังวลตลอดเวลาแบบด้วยความพอเป็นผู้จัดอะเราก็ต้องแบบเฮ้ยอยากให้งานออกมาดีเราก็ต้องคัดตรงนั้นออกแล้วก็ ไว้ใจทีมงานทุกคนทั้งพ่อเอ๋ผู้กำกับพี่ปุ๊กผู้ช่วยผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ทำงานคือ ไว้ใจทุกคนจริงๆว่าเขาจะทำให้เรางานออกมาดีแน่นอนก็คือหมดแบบเราไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าทุกคนเขาเต็มที่มากๆเราก็สามารถทำหน้าที่นักแสดงได้อย่างเต็มที่ค่ะ
อันนี้คือถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นงานของเหนือ100%เลยไหมคะหรือว่าอาจจะแบบมีคุณแม่ด้วยหรือว่าอะไรด้วย
<laughs> ขอนับว่า คุณแม่สัก2%ละกันในการช่วย support หรือว่าแบบว่าตบตบตบ
เออ
รวมถึงคุณพ่อด้วยให้อีก2%ในการที่ให้กำลังใจอยู่ที่บ้านแล้วก็ทางป้าทางแม่ก็คือมากองบ่อยมากมาคอยให้กำลังใจบางทีแบบถ่ายไกลมากก็คือแบบว่ายังแบบอุตส่าห์มาหาที่กองเราก็จะแบบ เฮ้ยแบบเออเราแบบสบายใจมากเลยที่แบบว่ามีป๊ากับแม่คอย support แล้วแบบ คือก็ไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าเราจะแบบไปได้ถึงขนาดไหน แต่ก็คือในเมื่อเราทำเต็มที่สุดๆแล้ว แล้วคือป้าแม่เขาก็จะคอยหนุนหลังเราตลอด เราก็รู้สึกอุ่นใจ แล้วก็รู้สึก safe ว่าโอเค อย่างน้อยถ้าสมมุติว่าเราล้มขึ้นมา เขาก็จะช่วยดันเราขึ้นมาเพื่อเราก้าวต่อไป แต่ว่าเราก็จะอยู่ด้วยกันเนาะ
เราจะอยู่ด้วยกัน
แล้วพอเขา support แล้วด้านเรื่องคำให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอคำปรึกษาอะไรเขาบ้างไหมคะ
คำปรึกษาส่วนใหญ่จะเอาตรงๆหนูไม่ค่อยถาม หนูจะแอบทำ เพราะว่า เรื่องวิธีการทำงานของคุณแม่กับของเหนือคือแตกต่างกันมากๆ ก็เลยในบางทีก็คือจะแบบแอบแม่ไปทำเพราะว่าถ้าบอกอะจะโดนแม่ดุ แต่ว่าในบางอย่างที่ท่านน่ะรู้สึกว่า เออเรื่องนี้ไม่ค่อยแน่ใจจริง ๆ ก็จะไปถามคุณแม่ว่า อันนี้สมควรไหมหรือว่าไม่สมควรหรือควรจะทำยังไงหรือไปต่อยังไงดี ก็จะถามเป็นประมาณนี้ใช่
อย่างแตงกวาค่ะร่วมงานกับพี่กบเป็นแม่เขาเป็นแม่เราด้วยเป็นไงบ้างคะ
ก็ครั้งแรกหนูแอบแบบว่าแอบบอกตรงๆคือแอบกังวลนิดนึงค่ะเพราะว่า คุณแม่เป็นแบบนักแสดงรุ่นใหญ่แบบเราเกรงใจมากๆเลยค่ะที่จะได้เล่นกับเขาแต่ว่าพอได้ร่วมกับแม่กบจริงๆแม่กบคอยแบบว่าแตงกวาเป็นยังไงบ้างลูกแบบมากองวันแรกอะแม่กบแบบเดินมาหาหนูว่าแบบ ตื่นเต้นไหมลูกเป็นยังไงบ้างแบบกลายเป็นว่าเข้ากองวันแรกหนูจะตื่นเต้นมากๆใช่ไหมคะแต่พอมีแบบมีแม่มีพี่ๆทุกคนคอยแบบว่าเป็นยังไงบ้างถามแบบตลอดเลยก็แบบทำให้สบายใจขึ้นแล้วก็ ทำงานได้อย่างราบรื่น
แล้วเรื่องการทำงานคู่กันเป็นไงบ้างคะรีวิวกันนิดนึงได้ไหม
ไม่ spoil ได้ไหมอ่ะ
นิดนึงนิดนึงแบบทำงานร่วมกันมันแบบเป็นยังไงบ้าง
คือด้วยความที่ก่อนจะเปิดกล้องเราก็ใช้เวลาด้วยกันค่อนข้างเยอะมากๆ พอเปิดกล้องจริงๆเราได้เข้าซีนด้วยกันได้เล่นด้วยกัน มันก็แบบว่า feeling มันแบบ มันดีอ่ะ
สนิทกันมาเรื่อยขึ้นเรื่อยๆอะเนาะ
ใช่ ไม่รู้จะอธิบายเหมือนกันแต่แค่แบบ คือด้วยความที่พอในเรื่องเป็นโบนิต้าที่เราแบบอ่อนแออะแล้วพอเราแบบ เจอคุณควีน ที่เล่นโดยน้องแตงกวาแล้วแบบ
เขาเข้มแข็งเขา
ไม่รู้ ใช่
เป็นควีนอะเนาะ
ใช่แล้วคือ จะไม่ว่าจะเป็นควีนหรือแตงกวาแล้วด้วยความที่พอเราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นแล้วก็แบบ ได้ปรึกษากันได้คุยกันแล้วรวมถึงได้ดูแลกันด้วย ก็เหมือนแบบดูแลใจอะแล้ว พอมันเล่นด้วยกันมันก็ราบรื่นมันแบบมันสบายใจมันสนุกแล้วแบบ เรียกว่าอะไรไง ไม่รู้อ่ะ
safe zone ซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ
เออใช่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 มันเหมือน safe zone แบบว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเหนือก็จะแบบเออแตงกวาไลน์คุยหรือถ้าแตงกวามีอะไรบอกเหนือได้ต้องบอกมีปัญหาอะไรคือต้องบอกจะแบบบอกน้องตลอดว่า มีอะไรต้องบอกเท่านั้นอย่าเก็บ
ใช่
ใช่ก็จะชอบโทรมาหาเหนือตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้
ใช่ ทุกหลังเลิกกองเลยค่ะหนูจะโทรหาพี่เหนือตลอดแบบถึงบ้านหรือยังเพราะว่าพี่เหนือว่าค่อนข้างอยู่ไกลจาก location ที่เราถ่ายทำด้วยแบบคอยถามไถ่ตลอดว่าแบบวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่เหนือก็จะคอยถามกับแลกเปลี่ยนกันตลอดค่ะก็เลยการทำงานกับพี่เหนือก็เป็นแบบสบายใจมากแล้วก็ คือเวลามีปัญหาอะไรเราก็รีบแก้กันเลยตรงนั้นเลยค่ะใช่
เบื้องหลังเราสองคนก็เป็นสาวยูริอยู่แล้วแบบชอบดูแบบ ซีรีส์ยูริ
ได้นะคะ
คือจริงๆแล้วเราก็เป็นแนวยูริคือชอบดูยูริอะไรความจิ้นอะไรเสพความจิ้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ชอบดูอยู่แล้วไหม
อุ้ยหนูขอบอกตั้งแต่ตอนแรกเลยได้ไหมคือตอนที่หนูเจอพี่เหนือครั้งแรกใช่ไหมคะเรามา cast ด้วยกันแล้วคือพี่เหนือเป็นคนที่น่ารักแบบมากๆหนูเป็นคนที่เอ็นดูผู้หญิงอยู่แล้วค่ะแต่พอเป็นพี่เหนือทำไมถึงแบบเราเอ็นดูเขาได้มากขนาดนี้คือพี่เหนือ จากยอด follow เขาเหมือนคนดังแบบดาราคนนึงแต่เขามาเล่นกับเราแบบไม่ถือตัวอะไรสักอย่างเลยแบบเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้น่ารักจังแบบทั้งๆที่เราเจอกัน
ไม่เคยเล่าให้ฟัง
ใช่ คือเราอะเจอกันครั้งแรกใช่ไหมคะ แต่พี่เหนือแบบ มาเล่นด้วยตอนนั้นตอนต่อบทจะเป็นบทที่แบบพี่เหนือต้องมานั่งตักเฮ้ยหนูไม่เคยเขินผู้หญิงคนไหนเท่าพี่เหนือมาก่อนแบบพี่เหนือแบบมานั่งตักแล้วก็แบบเราก็แบบเล่นตามบทกันไปเขินจริงๆ <laughs>
ฉันก็ เขินก็มันก็เขินมันก็ต้องเขิน่แหละก็เลยแบบว่าด้วยความที่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นการ
ใช
cast ปิด แล้ววันนั้นน่ะแตงกวาเกือบมาไม่ทัน แล้วมาเป็นคนสุดท้าย
ใช
อืม
ตอนแรกก็เพราะว่าเราก็จองนู่นนี่นั่นไว้แล้วแบบน้องมาคนสุดท้ายเลยแล้วเราก็
่
แบบ คนนี้แหละ ที่แบบว่าเป็นคุณควีนสำหรับโบนิตาเพราะว่ามัน
ใช่เลย
ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่คือพอ cast กับน้องอ่ะมันเหมือนว่ามันแบบมันมี energy อะไรสักอย่างแล้วแบบ
ใช่ ใช่ๆเหมือนตอนที่กลับมารู้สึกว่าเหมือนเราอะเคยเจอกันหรือเราเคยคุยกันมาตั้งนานแล้วเหมือนคนที่สนิทกันมากๆแล้วมาเจอกันแบบมันไม่เกร็งอะไรเลยแล้วก็ทำงานแบบ เรา cast กันแบบสนุกมากแล้วก็แบบ
ใช่
ดีมากวันนั้น
เรื่องตอนนี้ซีรีส์มี on มีฉายไปบ้าง
ตอนนี้ก็สามารถติดตามดู teaser ได้มี part 1 part 2นะคะในของ YouTube ของบริษัท แล้วก็เพิ่งปล่อย trailer ไปก็สามารถไปติดตามได้เหมือนกันใน YouTube ของบริษัท แล้วก็ พวกกิจกรรมต่างๆ หรืออัปเดตต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องทั้งซีรีส์หรือเรื่อง schedule ของพวกเราก็สามารถติดตามได้ในทุกแอนเออทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ได้เลยของบริษัทค่ะ
ใกล้ได้ชม
นอกจากเป็น YouTube แล้วจะเป็นละครแนวตั้งอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือว่าเป็นรูปแบบไหนยังไง
ก็ตอนนี้ก็ เราก็กำลังมองหลายๆทิศทางด้วยว่าตอนนี้กระแสนี้กำลังมาหรือกระแสอันนี้กำลังมาแล้วก็กำลังพยายามที่จะ adapt ให้ได้ มากที่สุด เพื่อให้งานผลงานมาออกมาดี แล้วก็ ให้เป็นที่สนใจ เพราะว่ากระแสตอนนี้ก็คือค่อนข้างดีแล้วก็กดดันหมายถึงว่าเหนือรู้สึกกดดันมากพอแบบว่ามีกระแสที่คนเขารอดู ซึ่งเราว่าได้ดูเร็วๆนี้แน่นอนค่ะแล้วก็ ก็จะสามารถดูได้ใน YouTube ของบริษัท ใช่ แต่บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ แต่เร็วๆนี้แน่นอน
อ่ะน้องเหนือให้พูดถึงความฟินความจิ้นที่แฟนๆจะได้เห็นในซีรีส์นิดนึง
โอ
โอ้ย
้ คือทุกคนจากที่ทุกคนเห็น teaser หรือว่า
จุดจุดจุดยังไงจุดจุดจุด
ใน เราแอบพูดให้เขาลุ้นกันนิดนึงว่า
ให้เขาแบบอยากมาแบบยิ่งอยากดูไง
ใช่ ใน teaser กับใน trailer ค่ะ เป็นแค่ยังไม่ถึง 10% ของความจิ้นในทางซีรีส์เลย เพราะว่า
10%ยังเยอะไปเลย เอาจริงปะ
คือในซีรีส์อ่ะถ้าไปดูจริงๆอ่ะแบบว่า ทุกคนอาจจะ
จิกหมอนกรีดการ์ด
ใช่ มันค่อนข้างที่จะ
เพราะว่าขนาดเล่นกันเองอ่ะยังแบบกรีดการ์ดกันเองเลยแล้ว
ใช่ กลายเป็นว่าเขินกันเองไปเลยแบบในซีนแบบคือมันเป็นซีนที่อยากให้ทุกคนรอติดตามชมมากๆจริงๆค่ะ
ใช่ ก็รวมถึงทั้งเนื้อเรื่องและนักแสดงคนอื่นๆ ที่เกี่ยวกับตัวในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อยากให้มันสนุก อยากให้เรื่องมัน แบบว่ามีหลายๆ story ที่เข้ามาประกบตัวละครสองคนคือควีนกับโบนิตาให้เล่าหลากหลายแบบว่าทำไมควีนออกมาเป็นแบบนี้โบนิตาออกมาเป็นแบบนี้ จะได้เห็น character development ของนักแสดงทุกคน ซึ่งรับรองว่าสนุกเหนือรับรองว่าสนุกแต่ว่าก็หวังว่าทุกคนที่ดูก็จะสนุกไปกับพวกเรา แล้วก็มีความสุขไปกับพวกเรา เพราะว่าทุกคนคือเต็มที่มากๆทีมเวิร์คคือทั้งนักแสดงทีมงานทุกอย่างเราเต็มที่และเราใส่ใจกับสิ่งที่เราทำลงไปมากๆ ก็คืออยากให้ทุกคนได้รอติดตามค่ะ
ค่ะ ก็สิ่งที่ทุกคนอยากเห็น มีอยู่ในซีรีส์แน่นอน
ถ้าเต็ม10เต็ม10ความฟินของคู่เราเราให้เท่าไหร่ดีอะแอบ spoil เขาไปเป็นตัวเลขหน่อย
โอ้โห 10 เองเหรอ
อ่ะเต็มร้อยเต็มร้อย
เต็มร้อยห
โอ้ร้อยเองเหรอ
นูให้ 3,500เลยค่ะ
3,500คือความฟินคือ3,500 เลย
คือเกินแบบ
I love you 3000
I love you 3000 ไปเลย คือ 3,000 ไปเลยแบบ คือฟินมากๆจริงๆอุ๊ยเราเองจะพูดว่าฟินไม่ได้สิบอกให้แฟนๆทุกคนรอชมแล้วก็มาเมนให้กันด้วยนะคะว่าชอบหรือเปล่า
อ่ะสุดท้ายฝากเลยค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้เนาะ
ค่ะ ก็เหนือ-ดิสรยาเตชะไพบูลย์นะคะ รับบทเป็นโบนิต้าค่ะ
ค่ะแตงกวานะคะพิญญาเนตรอังสุวรรณค่ะ รับบทเป็นควีนค่ะ
ค่ะ ยังไงเหนือกับแตงกวานะคะ ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องคนโปรดของควีนนะคะ หรือว่า Dangerous Queen The Series นะคะ ก็พวกเราเต็มที่กันมากๆ ก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขได้ดูซีรีส์ไปกับพวกเรา แล้วก็ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ สามารถรับชมได้เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ในทาง YouTube ของบริษัทค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ